โอเคนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ แล้วก็มาอยู่กับผมเฟิร์สและนี่คือรายการ Sky Cat Gaming นะฮะ ก็มาอยู่ในเซิร์ฟที่ไม่ค่อยมีคนเล่นกัน เราเล่นนะฮะ ก็อยู่ในเซิร์ฟที่ผมทำขึ้นเองนะฮะ แล้วให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนเล่นนะครับ ตอนนี้ก็เล่นคนเดียว มาทำบ้านให้เสร็จนะครับ บ้านผมก็ไม่ได้สร้างไว้ตั้งแต่แรกหรอกครับ มีคนที่ผมบอกนะฮะ ชื่ออ่านไม่ออกนะครับ แต่อ่านไม่ออกว่า แจนดอหาสักอย่างเนี่ย เขาก็มาเล่นผมก็นะฮะต้อนรับเขาเป็นอย่างดีนะครับ ก็เขาก็มาสร้างบ้านให้ผมไว้หลังนึงก็โอเคก็ดีเยี่ยมนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีคนเล่นกันนะครับ กี่โมงแล้วก็ไม่รู้นะ 6:45นะครับ ไม่ค่อยมีคนเล่นกันเท่าไหร่นะครับ ปูพื้นมาทำบ้านให้เสร็จนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ติด delay การวางบล็อกนี่ในเซิร์ฟผมทำไมมัน delay จังวะเอ้ยโอเคนะครับ ก็มีอะไรมาใหม่เยอะเลย เดี๋ยวบักแสง ถ้าบักแสงต้องทำไง วางบล็อกใกล้ๆไปนะครับฟองซ่า โอเค นี่อย่างนี้ โอเค แป๊บนึงนะครับโอเคนะฮะ อยู่กับฟองซ่านะฮะ ฟองซ่า TH นะฮะ ฟองซ่าไทยนั่นเอง เอาข้างๆเป็นโอกเบิร์ด Hello hi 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 โยยุบโยยุบโยยุบโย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 โอเค ก็มีกันแค่นี้นะ ที่มาเล่นก็แค่นี้นะครับ หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเขาเข้ามากันอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับโอเค ถ้าเข้ามากันก็นะฮะ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ทุกท่านด้วยเลยอึบอึบ ก็กะจะทำบ้านให้เสร็จนะ ทำอะไรอะ ดู skin นะครับ โอเคก็ ทำการเปลี่ยนกันอีกแล้วนะครับ แต่ skin นี้ผมก็จะใช้แม่งยันชั่วลูกชั่วหลานนะครับ ดูหน้า นี่โอเค skin นี้ผมจะใช้ยันชั่วลูกชั่วหลานชั่วลูกชั่วหลานนะ แบบฮะ เวลาคุยกับเขามันต้องคุยแบบนี้ ถ้าเราคุยแบบ นะอย่างนั้นไม่ได้ มันต้องคุยแบบนี้ครับ ที่พระราชา โอเค ข้าพเจ้าจะ ขอทำปะจุปะทูก่อนนะครับท่าน เอาสีนี่ อะไร อันนานยัง อัดนานยัง โอเคนะครับ โอเคกันเลย นี่รู้จักเขาก็เพราะ ไม่ได้อยู่โรงเรียนเดียวกันนะฮะ ไม่ได้อยู่โรงเรียนเดียวกันหรืออยู่โรงเรียนเดียวกันวะ ไม่ต้องสงสัยนะทำไมเขาถึงออกเกมก็ ให้ดูอัดแล้ว555อ๋อ อัดนานยังเขาถามว่าอัดนานยังนะฮะ เราก็บอกว่าไม่นานโอเคเดี๋ยวมาเขาบอกนะเดี๋ยวมาแล้วก็แป๊บโอเคเขาก็ไปแล้ว เรียบร้อย ข้างในเดี๋ยวค่อยแก้ว่าจะเอาไม้สีอะไร หรือจะใช้ไม้หรือจะใช้เป็นอะไรดีอะไรประมาณนี้ เมื่อ อย่างไร เมื่อ Home by Agenda ไม่อยู่เราก็จะเปลี่ยน Home by ใหม่นะฮะ เล่นคนเดียวไม่เหงาจริงอะ แต่ก็ยังทนเล่นมานาน สำหรับ Minecraft Let's Play นะฮะ ติดการสร้างบ้านอยู่ใช่ไหมนะฮะก็โอเคเดี๋ยวก็จะไปเล่นกันนะครับ รอจบคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวถ้าจบคลิปนี้เดี๋ยวจะไปอัด Minecraft Let's Play และไม่ไหว ค้างนาน นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะออกมาเป็นช่วงๆนะครับ โอ้ชิต ออกมาเป็นช่วงๆไม่ได้ออกมาบ่อยมากอะไรนะฮะ นายทำอะไรของนายนะเพื่อน บล็อกเหล็กจะทำอะไรอ่ะ บินไปแล้ว เอาเฮ้ย ทำอะไรมุงหลังคาบ้านเรา ลงไปทำข้างล่างเดี๋ยวนี้ โอเค ส่วนผมก็จะมานั่งทำไอ้นี่ต่อนะครับ ทำบ้านต่อ โอเค นะฮะ เราก็จะมาทำบ้านต่อนะครับ อุ้ย อุ้ย ไม่ใช่ไม้นี้ ไม้ birch oak plank นะฮะ ใช่ป่าวะ birchwood plank นะฮะ เอ้ย มองผิดด้าน เอ้ย จุ๊บ เออ นี่ ทุบได้ตรงนั้น โอ้ ชิด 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 เลย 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 อึ๊บ นะฮะ เสียง ผมว่าน่าจะได้ยินเสียงตึ๊ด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  ผมทุบบล็อกมั้งฮะ ดังอยู่เหมือนกันนะ เกือบจะทุกคลิปเลยที่ผมเห็นนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เกมนี้มันก็เป็นแบบนี้เองนะครับ เสียงทุบบล็อกนะฮะ โอเคได้ละ สี่มุม สี่มุม อ้ายมาสี่มุม สี่มุม โอเค เขาสร้างบ้าน ปล่อยเขาไปนะฮะ ผมยังไม่รู้เลยว่าจะเอาตรงนี้เป็นอะไรนะ โอเคนะ เราเอาข้างใน เอาไม้เป็น เอาเป็นอะไรดีวะ เอาเป็น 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 นี่ นี่ เอานี่ดีกว่า ประตูเด้ง ประตูเด้ง โอเค โอเค โอ้ ชิต ไม่ใช่ บ้านอาจารย์ดอเขาไม่เอาแล้วนะครับ เราก็โอเคนะฮะ เราก็จะมาต่อเติมบ้านของเขาให้สวยงามและหรูอลังการนะฮะ ผมรู้สึกว่าผมขี้เกียจทำมากเลยนะ มีเล่นแค่ 2 คนนะครับ ถ้าเล่น2คนแล้วคุยได้มันจะดีมาก เพราะมันเล่นแค่2คนไง เหมือนผมกับ คุณ อะไรนั้น คุณครูอะเล่นกัน2คนมันก็คุยกันได้ใช่ป่ะล่ะ อันนี้มันคุยกันไม่ได้นะฮะ โอเค เพราะอะไร อ๋อบอกเล่น2คนแล้วทำ อ้าว ก็เล่นกับคุณครูก็2คนไม่ใช่หรือ ทำไมคุยไม่ได้ อ๋อ คุยได้ครับ แต่ถ้าจะคุยกับ คุณฟรอง นะ โอเค ถ้าจะคุยกับคุณฟรอง ต้องมีไอ้นี่เขาก่อนนะฮะ ปูพื้นต่อ โอเค ต้องมีไลน์หรือเฟซเขาก่อนนะฮะ แต่ผม ซึ่งผมไม่มีนะฮะ บอกแล้วไม่รู้จักกัน ถ้ารู้จักกันก็มีเฟซไปแล้ว นะฮะ เจอ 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 เอชา เอชา ชา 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 โอเจ เอ นี่ โอ้ย ห้องสมุด ง่าย บังว่ะ อ่านหนังสือ นะ โอเค ก็ ผมไม่ชอบข้างหลังเลยดาบผมนะ จะเอาไปลบออกซะหน่อย ทำบ้านให้เสร็จ ไม่มีใครเล่น เราเล่นกันสองคนก็ได้ ไม่เป็นไร อ๋อ โอเค พื้น ถ้าเราไม่อยากทุบแล้วก็วาง เราก็ทำงี้แม่งเลย ชอบสีแดงฮะ เอาสีแดงมาแปะ แปะ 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 ขี้เกียจมากฮะ ตึ๊ด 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 โอ้ ชิต ไม่ใช่ละ โอ้ ชิต โอ้ ชิต โอ้ ขี้ นะฮะ ช่างมัน นะครับ แต่ไม่ทราบว่า Minecraft นี่ ไม่ใช่ว่าไม่ทราบว่าไอ้พรมเนี่ย มันจะวางสิ่งของอะไรได้หรือเปล่า ก็หรือมาไว้ตกแต่งอะไรประมาณนั้นก็ไม่รู้นะฮะ ก็เราก็จะมาลองกันนะครับ ลองเลยดีกว่า โอ้ โอ้ขี้ โอ้เยี่ยว โอ้เย็ดเค เออช่างมัน นะฮะ ช่างมันเดี๋ยวเวลาจะเอาตอนไหนก็ค่อยทุบออก ใช้เป็นขนแกะสีแดงมันจะได้เนียนๆ โอเค สำหรับสกายบ็อกถ้าใครอยากดูก็นะฮะ แนะนำเลยว่า โปรดรอนะครับ โปรดรอ Minecraft Skyblock ก็ยังไม่จบนะฮะ เหลือทำอะไรวะ ผมลองแล้ว Minecraft Skyblock มันไปนรกไม่ได้ ไม่รู้ทำไมก็ ถามว่า อ้าว ลองได้ไงวะ เล่นก่อนนะ ใช่ครับ ผมลองเล่นก่อนแล้วนะฮะ ก็ได้ทำทางไปตรงนั้นเรียบร้อยนะครับ ก็มันก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ ผมทำไม่เป็นหรืออย่างไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวจะมาลองดูกันอีกที อ้อ เออ ผมมีอีกอย่างหนึ่ง มันน่า pickaxe ทองนะครับ สำหรับ pickaxe ทองนะ สามารถขุด ได้ เอ้ย ไม่ใช่ขุด diamond มันก็ขุดได้อยู่แล้วปะ มันสามารถขุดไอ้นี่ เออ นี่ มันสามารถขุด เมฟขิง เมฟขิง เมฟขิงเปลือ เฮ้ยเจอ ไม่ดี อ่ะ มาเข้าเรื่องกันต่อ มันสามารถขุดอะไรวะ ลืมเลย มันสามารถขุดไอ้นี้ได้นะครับ ตรงไหมนะ โอเค มันสามารถขุดไอ้นี้ได้ obsidian มันสามารถขุดได้แต่มันแค่มันจะไม่ได้นี่เฉยๆนะฮะ ไม่ได้ไอเทม obsidian drop ออกมานะฮะ มันก็จะเป็นแบบนั้นนะฮะ โอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit โอขี้ โอขี้ โอเยี่ยว โออุจจาระนะฮะ โอปัสสาวะ โออะไรประมาณนี้กันเลยทีเดียว HOME home BY S KYGAME นะฮะ โอเคก็ประมาณนี้ เยี่ยม โอ้ชิตไม่ใช่ละ ทำอะไรอ่ะ นาย Y เอ๊ะ เอ้ย ไม่รู้อะชื่ออะไรวะ FORN FORRNG ซาซา slash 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 TH โอเค โอเค BY by FORNGZAZA ขีดฟองซาซา TH โอเค อะไรอะห้องสมุด โอเค เรารู้ว่านายจะทำห้องสมุด ผมมีอีกอย่างมาแนะนำนะ เห็นบล็อกตรงนั้นไหมโอเค ผมก็จะมาบอกเกี่ยวกับ ไม่ใช่มาบอกมาทำเป็นที่โชว์เฉยๆนะว่าใน Minecraft ทำเป็นที่ยืนแบบ ใน Minecraft มีไม้ประเภทไหนบ้าง 1 ไม้ธรรมดาหาได้ง่าย 2 ก็ไม้ธรรมดาคือ birch oak นะฮะไม้ที่3หายากนิดนึงไม้ที่4ก็หายากพอสมควร หายากพอสมควรวะหายากมากครับไม้ที่4ไม้ที่5อยู่ในทุ่งหญ้าสวรรณานะฮะก็หายากเช่นกันนะครับ และนี่คือ หมู่บ้านนะฮะ โอ้ชิตตกหมู่บ้านของคุณสกิททีวีหรือนาย นายนี่โอ้มืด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 บังเอิญไปเห็น นะฮะของหรือนายณัฐวุฒินะฮะ โอ้มืดชิบเป่งวางบล็อกทุบบล็อกไม่ได้ ทุบเตียงโอเค ไม่ได้หรอกเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ อึ๊บโอเค นะฮะก็ที่จะบอกก็แนะนำก็มีเพียงเท่านี้หรือไม่โอเคนี่มีอันนี้ดิวโดโผล่ขึ้นมาอย่าไปยุ่งกับมันนะ แล้วก็มีบ้านต้นไม้นะ อะไรอะ นายจะทำอะไรบ้านเราอะ เอาลงเลย แบบหนึ่งนะฮะ มันต้องจอนะฮะเสร็จอะ เสร็จจริงๆมันต้องจอนะ เขียนผิดนะอย่าเอาเป็นตัวอย่าง มันต้องจอนะครับต้องจอนะฮะจอจอจอจีจีนะฮะจอจีจีนะ มาดูขึ้น โอเคนะครับ โอเคเราก็จะทำชั้นสองขึ้นไป โอเคนะฮะเราก็จะทำชั้นสองขึ้นไป เพื่อที่จะไปทำเป็นห้องนอนกัน พบปัญหาอันใหญ่ยิ่งและยิ่งใหญ่มากครับ ท่านผู้ชม ปัญหามันมีอยู่ว่า มันไปสุดตรงนี้ไงจริงๆมันต้อง เอาประมาณตรงนี้ บ้านประตูบ้านเอาประมาณแม่งตรงนี้แหละ ออกมาติดดึง นะฮะ ก็โอเคเขาก็ได้ออกกันไปแม่งทิ้งอีกแล้วนะฮะทิ้งชอบทิ้งกันจังเลยเป็นไรเนี่ย ชอบทิ้งกันจังเลยนะ โอ้ชิตเรามันไม่ดีใช่ไหมล่ะ โอเค เรารู้นะ โอเค เรากำลังสบายจึงตบมือพัน วันนี้ออก บอกแล้วฮะ เคหลุดนึกว่าทิ้ง เราโอชิตไม่ใช่ เรากำลังโอชิตนะฮะ ไม่มีใครเข้ามาเลยนอกจากฟ้องเหรอ โหเยี่ยมมากเลยแม่งทิ้ง คือเพื่อนสนิทนะฮะ ไม่ใช่ฟ้องนะ คือเพื่อนสนิทก็ไม่มีนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ไม่มีปะโถเพื่อนสนิทมีเด็ก เพื่อนสนิทเราเยอะจะตายนะ คือเพื่อนสนิทก็นะฮะไม่เข้านะครับ โอ้เป็นอะไรที่ดีมาก โอ้นี่มืดไป บล็อกนี้ เออนี่แหละ นะครับ คือเพื่อนสนิทก็ไม่เข้านะอะไรกันนะ โอเคก็ไม่เป็นไร เราก็จะได้รู้กันอี ฮาโดเคนนะฮาโดเคน รู้จักเปล่ารู้จักเปล่าฮาโดเคนนะ โอเคนะฮะสำหรับแมปนี้นะครับก็ เดี๋ยวจะ ทิ้ง รหัสไว้ ถ้าใครอยากมาเล่นนะ จะทิ้งรหัสไว้ใต้ description โอเคปะ แป๊บนึงนะครับ กี่นาทีละ23โอเคครับแป๊บนึงโอเคครับ ก็กลับกันเข้ามากันอีกรอบนะฮะ เออเยี่ยม จุบจุบ จุบจุบนะฮะจุบจุบ ตึบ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  แต่ดึบดึบดึบนะฮะ ตึบตึบโอเค ปูหลังคาบ้านเสร็จเดี๋ยวมาเดี๋ยวตัดคลิปเดี๋ยวจบแล้วพอแค่นี้ เยี่ยม นะฮะแค่นี้ก็ถือว่าดีแล้ว นะครับ สองทีคือดีเนาะตุ๊ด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  โอ้ no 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 oh shit โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เยี่ยมๆ นะฮะ โอเค ผมก็จะขอทำบ้านผมให้เสร็จนะฮะ แล้วก็ท่านผู้ชมก็ไล่เลื่อนดูคลิปเก่าๆ ของผมไปเลยนะครับ เพราะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบกดไลค์ ใช่ กด Subscribe ถ้าชอบมากๆ นะฮะ ให้กดไอ้นี่เลยครับ กดแชร์กันเลยนี่ครับ ทวนใหม่อีกครั้งนะครับ ดูปากสกายดีๆ นะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กด Subscribe ถ้าชอบมากๆ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย โอเย